สวัสดีทุกคน นี่คือคลิปแรกที่ฉันทำนะ ถ้าคุณบอกว่าทำไมฉันต้องทำช่องนี้ เพราะว่าถ้าอยากให้มีคนชอบทันไง ถ้าคุณชอบคลิปนี้คุณก็กด Like กด subscribe ถ้าคุณไม่กดเหรอ จะเปิดโหมดออติมัสพาม รู้ไหมทันเพิ่งวาดคลิปนี้เอง ถ้าคุณบอกว่าคลิปนี้แย่เกินไป ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าทันเพิ่งสร้างคลิปนี้เอง รู้ไหมถ้าคุณอยากดูคลิปทันอีกทันก็จะลงคลิปวันไหนก็ได้นะ ถ้าคุณอยากดู TikTok ด้วยเหรอ ชื่อว่า Thuntada123 เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบายนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าคุณไม่กด Like กดไลค์เดี๋ยวยิงคุณเลย